นี่แฟนคุณเหรอครับ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแฟนได้หรือเปล่าอะนะ แต่ที่แน่ๆนะ เธอคือคนที่ผมรัก
คุณเจอเขานานหรือยัง
ไม่นานนะ เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงสั้นๆนะ
ผมชอบตอนที่เธอยิ้มอะ แล้ว อย่างเช่นตอนที่เธอหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ผมมั่นใจมากเลยว่า ผมรักเธอแค่ไหน
จะเป็นยังไงถ้า คนที่คุณรักเขาไม่กลับมาหาคุณนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ได้รีบไปไหน ผมก็คง รอเธอไปเรื่อยๆครับ